สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอนะคะสำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ นี่จะเป็นคลิปแรนดอมค่ะ เกี่ยวกับใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณอยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะ เส้นทางความรักระหว่างคุณกับเขาคนนั้น ใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยมันพัฒนาได้ไหมนะคะ ความสัมพันธ์นี้สามารถต่อยอดคบไปเป็นแฟนจริงๆนะคะ ไปเป็นตัวจริงของกันและกันได้หรือไม่ หรือว่ามันได้แค่นี้นะคะ เป็นได้แค่คนคุย วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราว เส้นทางความรักของคุณกับเขาคนนั้นกันนะคะ อันดับแรกใครเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตาม กดถูกใจนะคะสำหรับช่องของแม่หมอเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มันเป็นพลังงานของคุณ มันมีแนวโน้มนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณลูกดวงได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ เขาอยากสานต่อกับคุณไหมอะถ้าคุยต่อไปแล้วคุณจะได้อะไรสำหรับความสัมพันธ์นี้ เดินได้ได้ไหม มีความจริงจังไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ Two of Wands นะคะ จริงๆคุณคุยมาตลอดนะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นโมเมนต์ของการที่คุยแบบเหมือนเป็นรักทางไกลด้วยนะคะ จากเท่าที่ดูนะ คุณกับเขาอ่ะอาจจะคุยกันจากออนไลน์จากโซเชียลซะมากกว่านะคะ อาจจะมีการคุยกันนะคะ มาต่ำๆเนี่ยประมาณ สอง สัปดาห์ขึ้นไปจนถึงบางท่านเนี่ยอาจจะคุยกันมา ห้าหก เดือนแล้วนั่นเองนะคะสำหรับการแบ่งปันทางด้านความรักความรู้สึกนะคะ จริงๆแล้วแม่หมอมองว่าเขาคนนั้นน่ะคนที่อยู่ในในความรู้สึกของคุณนะนะ ตัวเขาเองอ่ะก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากสานต่อเหมือนกันนะคะ taking a next step นะคะ และดูแล้วมันมีโอกาสมันมีอะไรบางอย่างที่ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าได้นะแม่หมอรู้สึกว่าแบบนั้นนะคะ คุณกับเขาคนนั้นมีโอกาสที่มีแนวโน้มของการเดินหน้าสร้างความสัมพันธ์ได้ มันจะเป็นไปแบบก้าวต่อก้าวนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์โอ้โหรักกันมากเลยแบบก้าวกระโดด แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นต่อกันและกันนะคะ นะได้พลังงานของหกเหรียญนะคะ The good you do come back to you นะคะ คุณทำสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ เมื่อคุณมอบความรักกับเขา มอบความเอาใจใส่ให้กับเขา โดยที่คุณอาจจะเหมือนไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะ ตัวตนของคุณเองก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ เหมือนกันนะคะ แล้วก็แลดูแล้วขอให้คุณจงอดทนสำหรับความสัมพันธ์นี้นะ สองเหรียญนะคะ แล้วก็ได้ Page of Swords นะคะอ่า Page of Wands ค่ะ ขออภัยแม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเดินหน้าต่อไปได้อะมันเหมือนต่างฝ่ายต่างมี passion ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกดีๆร่วมกันนะคะ เรากับเขานะคะสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปได้นะคะอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเหมือนเป็นช่วงระยะเวลาที่จากนี้ไปนะแม่หมอมองว่าในช่วง สองถึงหก เดือนจากเนี้ยความสัมพันธ์มันจะเป็นช่วงระยะเวลาของการดูใจกันพัฒนานะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลาของการแบบเชื่อมโยงใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เขาจะพยายามที่จะ อืม เหมือนดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ และไพ่ Release นะคะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์ที่เรากับเขาอะเหมือนตอนแรกจะไม่เอาและจะไม่คุยและจะไม่ไปต่อและ แล้วเรากลับมารื้อฟื้นซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ลบพลังงานลบๆออกไปจากใจนะ แล้วเปิดโอกาสให้กันเนี่ยได้สามารถก้าวข้ามผ่าน เอ่อ ความสัมพันธ์หรือสิ่งใดๆนะคะ ที่ เอ่อ เป็นพลังงานอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ดีออกไปนะ ใบสุดท้ายนะคะ นอกจาก แปด ไม้เท้าแล้วก็ได้ The Empress นะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้สิ่งที่คุณทุ่มเทลงไปอ่ะ มันจะมีโอกาสที่จะเห็นผล มันมีโอกาสที่จะชัดเจนอยู่นะคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคุณจะเป็นหนึ่งเดียวของเขานะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะ อ่า อยากให้คุณลูกดวงลองดูในช่วง สองถึงหก เดือนจากนี้ไป มันมีโอกาสที่เขาจะมอบความจริงจัง ความพิเศษ ความชัดเจนใดๆอ่ะให้กับคุณลูกดวงนะคะ เพียงแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการปรับจูน ปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันค่ะ นี่ก็คือพลังงานของคุณนะคะ สำหรับใครนะที่รู้สึกว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วมันเป็นไปได้เหมือนกันว่า นะคะ คุณกับเขามีโอกาสมีแนวโน้มที่จะจริงจังมากขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ เรากับเขาสามารถสานต่อกันได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันมีแนวโน้มของการลงเอยลงใจอยู่ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณลูกดวงได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครค่ะที่อยากเช็คพลังงานส่วนตัวบ้าง เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากไปต่อไหม สามารถติดต่อสอบถามจองคิวส่วนตัวเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ จงมีโอกาสที่จะได้รับการพัฒนานะ ขอให้คุณกับเขาได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้จากนิสัยใจคอซึ่งกันและกัน และสามารถปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันได้ รวมไปถึงเป็นการพัฒนาที่นำไปสู่ความจริงจังในอนาคตค่ะ